Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีปีใหม่ครับพบกับผมป๊อปปี้นะครับกับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับวันนี้ผมรวบรวมเหล่าดารานักแสดงหลาย ๆ ท่านนะครับมาร่วมอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมกัน เราไปดูกันว่ามีใครบ้างไปชมเลย
ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ก็มาถึงแล้ว Bangkok Gossip แล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับทุกๆคน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้แฟนๆ รายการ Bangkok Gossip ทุกๆท่านและช่อง สาม มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกประการสำคัญไม่เจ็บและไม่จนค่ะ ขอบคุณค่ะ
Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆในปีเสือปีนี้นะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็มีความสุขในทุกๆเรื่อง
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่ครับ Happy New Year ครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่พี่ๆชาว Bangkok Gossip ทุกคนนะครับผมก็ขอให้พี่ทุกคนดูแลสุขภาพดีๆนะครับผมร่ำรวยเงินทองก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆครับผม Happy New Year ครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้โห อวยพรกันเยอะขนาดนี้ แต่ยังเยอะไม่พอฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกครึ่งหนึ่งเลย
กลับมาฟังคำอวยพรดีๆกับเหล่าบรรดาคนบันเทิงกันต่อครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกๆคนก็สำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็หลังจากปีนี้ไปนะคะ และปีต่อๆไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องร้ายๆก็ทยอยทยอยผ่านไปได้ด้วยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่านะครับในปี หกห้า ทุกคนจะประสบแก่สิ่งดีๆนะครับผมหน้าที่การงานการเงินทั้งหลายที่มันบกพร่องไปเมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมาก็ขอให้กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ยิ่งมากกว่าเดิมทวีคูณด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีการงานการเงินที่ร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะแฟนละครแฟนคลับของทางช่องสามนะคะก็ปีหกห้าขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะแล้วก็เราจะสู้โควิดไปด้วยกันค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ปีขานปีนี้นะครับมันก็ขออวยพรให้แฟนคลับของ Bangkok Gossip นะครับมีสุขภาพแข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็มีความสุขกับปีใหม่ๆเป็นปีที่ปังๆนะครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพมีความสุขเยอะๆนะครับชีวิตของเราต้องมีความสุขแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับขอทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ
ขออวยพรปีใหม่ปีเสือนะคะ ปีเสือจริงๆเนี่ยปีน่าจะเหมือนดุแต่ขอไม่ให้ดุนะคะ ขอให้เราแบบมีแรง แล้วก็มีความฉลาด มีความรู้สิ่งทุกอย่างเนี่ยทำให้เราเติบโตไปด้วยกันในปีหน้ากับแฟนๆ Bangkok Gossip ทุกคนนะคะ
แก๊ปเองก็ขออวยพรให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน การงาน โชคดีในทุกๆอย่างที่คาดหวังเอาไว้ แล้วก็สุขภาพดีด้วยนะครับ
Bangkok Gossip แล้วก็ต้องขอให้คุณผู้ชมทุกท่านและมีความสุขเช่นกันนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ